ลำดับต่อไป เชิญครับ
ศวรมหาราช ทรงได้รับชัยชนะจากการทำผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมด้วยบรรดาข้าราชการยาธิราชเจ้า ซึ่งเหล่าข้าพุทธเจ้าทั้งหลายมั่นคงแก่ประเทศไทย มาภูมิของราชอาณาจักร มสอนดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ที่มีความสมัครสมานสามัคคี ให้ชนรุ่นหลังได้รำลึกและประสบนิกรชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา พระราชทานพระเมตตาคุณสวัสดิ์ กระทำภารกิจ
พร้อมนะครับมองกล้องครับ ครับมองกล้องครับ มองกล้องนะครับ